ไปเก็บปูกันค่ะทุกคนมันมากินผักนะคะ ปลูกไว้ เนี่ยค่ะ พอดีฝนตกหลายวันติดกันเลยค่ะ มีซ่อนตัวด้วย เนี่ยสองตัวเลยอะ่ะ เห็นไหมคะ ตรงที่มันไม่มีผักเนี่ยคือเขากินหมดเลยมีหอยด้วยนะคะ ทั้งหอยทั้งปูเลยค่ะ ช่วยกันลุม เก็บกลับบ้านให้หมด
มันนิ่มๆอ่ะทุกคน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันลอกคราบโอ้ยยังไม่ตาย ลอกคราบ กินได้ปะเนี่ย
เยอะมากค่ะทุกคนที่นี่เขาจะจับไปทำน้ำปูกันนะคะ
อุ้ยมันนิ่มๆอีกแล้วอ่ะ อุ้ยมันนิ่มๆอ่ะ เออ ปูนี่มันลอกคราบเนาะลืม ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยนิ่มๆอ่ะ แต่มันวิ่งนะเมื่อกี้ เอาไป อันนี้ใหญ่มากเลย โอ้ยอันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เออ เนี่ย เยอะมาก เนี่ยนะคะ มันกัดต้นข้าวอย่างนี้เลยนะ เนี่ยต้นข้าวใหญ่ขนาดนี้มันยังกัดได้อะค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อุ๊ยวิ่งหนี กัดเนี่ย โอ้ <laughs> ปูหนีบอะ โอ้ยเลือดเลยอะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ มันหนีบมือกลับดีกว่าเนาะ เริ่มจะมืดแล้วนะคะ กลับบ้านดีกว่าค่ะ
ดูท้องฟ้าสวยมากเลย อร่อยมากค่ะ กินกับข้าวร้อนๆ นะคะ แซ่บหลาย